สรุปดราม่าหมอแย่งลูกอดีตภรรยา สังคมวิพากษ์วิจารณ์หนัก เป็นกระแสที่แชร์กันในโลกออนไลน์ หลังหญิงสาวรายหนึ่งได้ร้องเรียนผ่านต้นอ้อเป็นหนึ่ง และมาออกรายการโหกระแส เพื่อขอความเป็นธรรม ว่าถูกอดีตสามีและแม่สามีแย่งลูกวัย1 เดือนออกไปจากอ้อมอก ด้วยการใช้กำลัง อีกทั้งก่อนหน้านั้นมีการร่างสัญญาที่ไม่เป็นธรรม ตัดสิทธิความเป็นแม่ไม่ให้เจอลูกโดยสิ้นเชิง นอกจากประเด็นการแย่งลูกออกไปจากอกแม่แล้ว ประเด็นเรื่องความสัมพันธ์ของเธอ ระหว่างอดีตสามีและแม่สามี ก็เป็นเรื่องที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมอย่างหนัก ได้แก่ ความสัมพันธ์ของเธอกับอดีตสามีที่เป็นแพทย์ ไม่ได้รับการยอมรับ ไม่มีการเปิดเผยตัวตน โดยงานแต่งของเธอมีญาติและคนรู้จักมาร่วมงาน 500 คน แต่ฝั่งอดีตสามีมีแค่ 3 คน เธอได้รับปฏิบัติไม่ดีนักระหว่างตั้งครรภ์ อาทิอดีตสามีให้เธอนั่งรอในรถห้ามเข้าบ้าน จนกว่าตนเองจะรับประทานอาหารเสร็จ แม่สามีห้ามเธอไม่ให้กินข้าวในบ้าน แต่ไล่ให้ไปหารับประทานเอง การกระทำของอดีตสามีที่ใครหลายคนลงความเห็นว่าไม่เป็นสุภาพทั้งที่เธอเป็นภรรยาและกำลังตั้งท้อง การแสดงความไม่พอใจเรื่องค่าใช้จ่ายเล็กๆ น้อยๆ ที่สังคมมองว่าสามีจะดูแลภรรยาบ้างไม่ได้เลยหรือ อีกทั้งการใช้แม่ตัวเองมาเป็นเกราะกำบังเมื่อตนเองอยากจะเลิกกับภรรยา การแย่งลูกออกจากอกแม่และใช้ความรุนแรง จากพฤติกรรมที่พาแม่ตัวเองไปบุกบ้าน เพื่อแย่งลูกวัย1 เดือนออกจากภรรยาเก่า ทั้งที่เพิ่งผ่าคลอด โดยเอาแม่ตัวเองไปด้วย หนุ่มกรรชัย ได้ระบุว่าเรื่องนี้ยังไม่ยืนยันว่าเกี่ยวกับโรงพยาบาลหัวเฉียว ที่ออกประกาศ สั่งพักงานบุคลากรทางการแพทย์ ต้องดูข้อเท็จจริงกันอีกครั้ง แต่อย่างไรก็ตาม เรื่องราวทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นถึงความไม่ลงรอย และพฤติกรรมที่หลายคนมองว่าไม่เหมาะสมจากทั้งอดีตสามีและแม่สามี เรื่องจบสวยเด็กคืนสู่อ้อมอกแม่ แพทย์หนุ่มกล่าวคำขอโทษ อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าหญิงสาวรายนี้ได้ลูกกลับคืนแล้ว โดยมีนายกองตรี ดร.ธนกฤษ จิตอารีรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข เป็นผู้ไกล่เกลี่ยประเด็นพิพาทดังกล่าว โดยนายแพทย์อดีตสามีได้กล่าวคำขอโทษในการทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง และมีการแสดงออกที่ไม่เหมาะสม